เป็นกระตูมนะ พาผู้แสบผู้สาวมางับทีนี้ก็ได้ได้ฮะเออ นี่บ่เฮ้ย เอา ฮู้ทุกคนมาเบิ่งนี่คน ปลา สุกเนาะ บ้า สุกสุก หยุดเธอขอร้องดีไหม เฮ้เนาะสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้อยู่ข่อย Care Studio ทุกคนมื้อนี้เป็นคลิปที่เฮาสิพาทุกคนได้ว่าไป ไปสวนเนาะหรือว่าไปหากล้วยเองเนาะแบบว่าเขาเออ มีคอนเทนต์นะเฮาสิพาทุกคนไปสวนหรือว่าไปหาตัด บางไม้บางตอเนาะเป็นกล้วยเนาะอยู่สวนเนาะแต่ว่า เฮาสิมาลุ้นนำกันทุกคนเพราะว่าบ่ว่ามันสิมีหรือบ่มาทุกคนมาพี่ เพราะว่าเฮาก็สิไปลุ้นเบิ่งนำกันนะแบบว่ามันสิมีบ่เออ เป็นกล้วยเป็นยางทุกคนเนาะสิพาทุกคนไปเบิ่งสวนหรือว่าไปนั่นเอง เอ้ยเฮาไปเออใกล้เติบทุกคนประมาณร้อย ร้อยลากไปแหละเขาขี่เข้าไปในอีกแต่ว่า เฮามีแต่สิมาลุ้นนำกันเลยแบบว่ามันสิมีกล้วยสุกคือว่ากล้วยดิบไปลุ้นนำกันเลยทุกคนเฮากับบ่จักว่าจะได้ไปไปเบิ่งนำกันเลยบ่เป็นการเสียเวลาทุกคน let's go ไป ขึ้นรถขึ้นรถ พาเฮียเว้ย ตาย พาเฮียเออ ตายทุกคนนิ่งอาจจะบ่ ซึ่งว่าตอนนี้ผ้าของเราเฮียเนาะก็กระสอบเนาะตาย เบิ่งเบิ่งฮะเฮียย่างมา ไปเอาผ้าก่อนย่างมาผิดไงไงไม่ไม่ไม่ ผ้าของเราก็ได้เฮียทุกคน ขี่ขึ้นมากี่คอยนะ ผ้าเฮียเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้เราก็มาฮอดอันนั้นนะทุกคนสวนยางเนาะนี่เป็นสวนยางแต่ว่ายังไกลเติบเลยประมาณร้อยปลาย ร้อยปลายลักพุ่นแหละ ได้บ่ถึงว่าร้อยป่ะ เฮาก็สิขี่ไปโอ้พาเฮียเมื่อกี้นี่ โอเคทุกคนเนาะเฮาก็ สิขี่รถไป ไปเนี่ยก็อยากจะขับขับเนี่ยไปถ่ายเอง คอยขี่ เฮาสิเปลี่ยนตะกร้องให้ตะกร้องขับเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนขับก่อน โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เราก็สิเปลี่ยนครับเนาะเวลาทางมันค่อยทุกคนเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ทันได้ชำนาญขับลงไปนะเราก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันก็ใกล้สิฮอดทุกคนเนาะมันเป็นแบบฟังนั่นมันก็เป็นแบบขามห้วยขามหยังอีกทุกคนไปไปเจอกันอยู่ลุ่มเลยว่าจะเป็นจังได Let's go Let's go Let's go ไปทุกคน ถ่ายเลยเลย ให้ถ่ายเก็บบรรยากาศทุกคนเบิ่งเนาะนี่ค่อยถ่ายครับค่อยไง ถ่ายถ่ายแบบที่ค่อย ค่อยรีเลยทุกคนเอ้ยสั้นบ่สั้น คันไฟบ่ชำนาญอาจจะผิดพลาดได้เนาะ Let's go
เราทำงานมีกินกันยีตรงที่
กินก้อนหินน่ะได้นี่คันบ่ชำนาญนี่บ่อีหลีนะบ่ได้บ่เล่นนี่ทุกคนเบิ่งเห็นเห็นอยู่บ่ พูนทุกคนนี่เบิ่งในความค่อยนี่ พวกร่างกายนั่นลีน่ะ
หัว
Let's go ปลาเนาะ พูนค่อยเป็นค่อยว้าว ตอนคืนนี่บอกว่าเล็งๆแล้วนี่ ใคร
โอ้ พอเล็กเล่งเขาว่ามึงว่า
จะมาเนี่ยบ่ จะมาเห็นยัง
ว่าไปเอามีกับเยอะวันเนี่ย
ใครเป็นคนขับเจ้า โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เขาก็มาห่อสวนไปเรียบร้อยเนาะอันนั้นก็เป็นสวนฟางไปฟางนั่นนะสวนฟางนั้นเป็นสวนเนาะเพราะมันมีครัวขามนะเขาก็จะจอดรถอยู่นี่แหละ Let's go ยัง Let's go เอามาทีเลยว่ะ จอดรถไปไหนเนาะ
มันไม่อยากลง
รถดีแล้วเว้ย จะถ่ายคนไหนที่ถ่ายเลยบ่ โอ้ยยากเด้อทุกคนนี่ เขาก็จะจอดรถแม่นี่แล้วก็ถือผ้าถือยังไป เนี่ยเขาก็เตรียมมาไปเรียบร้อยเนาะเป็น เป็นผ้าเนาะ แล้วก็เป็นกระสอบเพราะว่าเขาจะมาใส่กวดเนาะ แต่บางเขาก็สิบ่ฮู้บ่ฮู้ทุกคนแบบว่ามันสิมีบ่จังซั่นสิเขาก็ถารุ่นเบิ่งนำกันเนาะถาไป เขาก็บ่ได้มาโดนน่ะเป็นเดือนนี่เอง อ่านี่ขามครัวทุกคน อันนี้ครัวใหม่เนาะสะพานไม้ไผ่ แบบว่าเฮ็ดเองเนาะ จะถ่าย <laughs> จะพินกล้องไปใส่
เจ้า
พินกล้องมาหาข่อยที่
โอเค
ฮะ
บัวใช่เหรอ
ข่อยก็พอนึกหินเฮ็ดสองคนตอนมานี่ พาทุกคนอาจจะพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย เฮามีแต่แบบว่ามาลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะแบบว่าเฮาก็บ่บ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่ก็บ่จัก บ่ได้มาโดนเลย จะสิมีหรือบ่ไงใครบ่มีพอดีเฟลไปจากคลิปนี้เนาะอันนี้เป็นกระเทียงเนาะมาเบิ่งกระเทียงทุกคนเป็นกระตูมนะพาผู้แสกผู้สาวมางับทีนี้ก็ได้ได้ฮะเออ <laughs> นั่งไว้ที่บ้านนึงบางทีเป็นกระสอบกระเทียงกระสอบห้ากระสิเมียนี่เนาะเอาเมียนี่บอกคือจะเอาไปนำ
มีก็ได้เอามากล้วย
เอาเอากวาดมากระสอบห้าสิเมียนี่เนาะเพราะว่าเฮาสิขึ้นขึ้นไปบ้านมันสิบ่มีทุกคนข้อหาหลอกหรือบ่โหลดทำไมยังบ่จักบ่หลอกกระแดงนึงคราวเดียวเนาะกระสอบเมียนี่ทุกคนเพราะว่าเฮาก็ย่านเวลามันบ่มีปะพูนทุกคนอยู่เทิงเนาะเป็นสวนเนาะมันเป็นแบบกล้วยนะเป็นสวนกล้วยซื่อแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมันสิมีหรือบ่ก็บ่จักทุกคนเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาโดนมีแต่ถารุ่นมันนำกันทุกคนเพราะว่าเฮาจะมาตัดกล้วยนะนี่เด้อคันว่ามีเฟลคลิปนี่
โอ้โห
คันหมานก็คือสิดีเนาะคลิปนี้เนาะอันนี้เป็นแคมเนาะเป็นแคมสวนแคมเดี๋ยวครับปลูกกล้วยนำจับเสื้อดี Let's go เลยทีเนาะป้าหกสิบเมื่อไหร่บริมาเป็นเดือนหกเมื่อหกหกมีแต่มาหาเบิ่งทุกคนเนาะหามากวาดไปก่อนโอ้เห็นอยู่บ่หันทุกคนมาไปแล้วซุ่มไปบางเห็นมั้ยไงเห็นมาเคลื่อนหนึ่งตายมาเลยทุกคน <laughs> มาเลยบ้าถึงว่าตอนนี้เขาก็เห็นมาที่เรียบร้อยทุกคนเพราะว่าเห็นแล้วยามาอุท่านที่สุดโก๊กขึ้นมาเห็นแหละเคลื่อนหนึ่งทางนี้ทางนี้เนาะมันจะบ่มือหืมป้ากกจนเอ็นบ่ได้มาดุน <coughs> นี่ทุกคนสุกแหละสุกคากกเดิมๆเลยมีแต่ว่าเขาก็สิตัดเนาะ
สองวีเนาะ
ตัดเลยบ่จะบีมาเบิ่งก่อนป้าสองบีทุกคนสองบีเออโอ้โหสองเครือเนี่ยโอเคสองเครือทุกคนเห็นเห็นบ่ตะกล้องเห็นบ่ไปสุกสุกเขาจะตัดเครืออะไรก่อนเครือหนึ่งก่อน
เลย
โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เขาก็สิตาก่อนเพราะว่าเขามาเขาก็มาเนี่ยนะเพราะว่าเขาก็บ่ได้มาประมาณ สองที่สามทีทุกคนโอ้ประมาณได้เลยสามสี่เดือนแหละ ประมาณนั้นแหละเนาะเขาก็มีแต่ว่าสิตาเลยเบิ่ง นับปีไก่ไง หายต้องเขา นี่ทุกคนเนาะมาเบิ่งกัน ย่านย่านย่านอีกก็ได้เสือเออ เขาก็สิตัดเลย ตัดจังสี่บ่ นี่เฮ้ย เอา ทุกคนมาเบิ่งนี่ สุกสุกสุก ว้าว มึงสิลองซีมซีมก็ไม่ตะกล่อง ซีมกันก็ได้ มาก็มาเลย มึงจะเอาให้ได้บ่ ตัวนี้ก็ได้มัน อ่ะนี่ทุกคน ปลา สุกเนาะ อืม ช่วยยังวะ อืม อืม ว้าวเพื่อน มาเลยครับผมอืม มากับมันทุกคนเนาะมันแบบอะไรกินกว่าซุกเลยนะซุกข้าวกก ความซุกข้าวกกมันบานดี ปานโอ้จะมาเบิ่งหนูหนูทุกคนมาเบิ่งหนูกิน หนูว่ามันกินขึ้นหนกว่ะ เห็นบ่
มัน
มันยังกิน
ก็แม่น
ปลาเป็นก่อนแม่มาตัดเครื่องนี่ทุกคน อยู่ไหนเบื้องไหนไงไงไปอยู่เบื้องไหน ยำสิหลมทับเสือกไหม
ครับอันนี้ก็
ก็บ่ โอ้เนาะ เรื่องก็ได้จ้ะ ตัดอีกก่อนเครื่องที่สองเบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่คน พี่นะพี่ ตัดก่อน มากับมาอีกแล้ว สอง สองเครือเลยทุกคนเนาะ เครือนี่บ่อยากซุกปานไหน นี่เบิ้ง ปลาเนาะ มาเลยก็มาเนาะซุกคากกดำๆเลย เอาพี่ ขึ้นมาตะกล้อง เบิ่ง ปลาทุกคนเนาะ เห็นกูบ่ บ่ สุกสุก มาอะไรกับมานะนะเฮานี่ มาเบิ่งใกล้ๆนี่ ซีมบ่กินบ่จัง เบิ่งซีมทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ทุกคน ถ่ายก่อนนี่ ฮะ ก็ ก็ใส่ นี่ ปลาเนาะทุกคน มาแล้วก็มานะ จะได้เขาก็จะหาปีกล้วยเมื่อเนาะเมื่อต้ม เฮาแบบว่าเนี่ยทุกคนแบบว่า บ่ได้คิดบ่ได้ฝันน่ะแบบว่าเฮาสิ มาพอแบบกินกล้วยสุกเลยเลยแบบว่าเฮาก็บ่ได้เตรียมหยังเฮามาสวนมา สวนแล้วก็พอเลยนะ คือแบบว่าโซ่เฮาเนาะเนาะ มันมีง่ายกล้วยบ่ เบิ่ง ของเครื่อง นั่งบ่ พักผ่อนวันหนึ่ง โอเคทุกคนเนาะตอนนี้พักผ่อนก่อน
Few moments later.
คนเนาะไปหาตาปี ไปที่มีหรือบ่ปีวะ ตาเป็นตัดเป็นโคกหรือบ่วะ
อืม
ตัดเป็นโคกบ่
แต่ว่าจะตัดเปลี่ยนตัดกกมันเลยแหละ
คันจะเอาปีเนาะ
อ้าว
ปั๊มโคกเลยเนาะ
อืม
ไปครับปั๊มนี่ทุกคนปีเห็นบ่ เห็นมันจากว่า
อืม
ไป ถ้ามันโหนี่ บูปลายเลยเนาะ เบิ่งเบิ่ง ให้จะตากปี ปลาเสือก เสือกไม้เนี่ย โอ้ไม้ก็ไม้ เขาไม่ได้ใส่ไม้บลูทูธไม้ไม้บลูทูธทุกคน เรื่องง่าย นี่เดี๋ยวเอาปีเมื่อเนาะเบิ่งปีปีใหญ่ใช่ปะ ตาปีแล้วก็ซื้องานเลย คันโบตาปีนไปอย่างเงี้ยมันบ่เกิดเนาะ
อืม
เอาเงาเงาเงาไปไป โอ้ เรียบร้อย ตามขา
พอแล้ว <laughs>
เมื่อยเมื่อยเนาะตอนนี้ก็ทายเห็นป่าวะตอนนี้เขาก็ตัดแล้วไปเที่ยวรอดทุกคนมาเบิ่งปีมาเบิ่งปี
ปีใหญ่เนาะ
ง่ายจริงเขาจะเอาอยู่บ่
อืม
ฮะทางไหน
ฮะ
เขาจะเอาปีมันขึ้นใหญ่ใช่ปะโอ้
<laughs>
เขาจะเอา
เอามาเลยมึงเชื่อข่าว
โอ้ครับ
บ่เอาแกงทิมเนาะ
โอ้มันเสือเพื่อนเมิดเมื่อยทุกคนคือตอนนี้เขาก็ยังจะเอากล้วยเมื่อเที่ยงอีกเนาะเฮ็ดจังไดนี่คัดก่อนบ่
อืม
เอาเมื่อสุกันโอเคทุกคนเนาะเฮาสิขอคัดก่อนทุกคนเนาะแบบว่ากล้วยมันมีสองเครือนะแบบว่าเฮาจะเอาเมื่อทุกคนเดียวเป็นบ่ได้ทุกคนเนาะมันหนักโอเคทุกคนไปเจอกันอยู่เที่ยงเลย Let's go โคตรหนักเลยทุกคนเด้อหนักทั้งเมื่อยนะมือนี่หนักว่าไงหนักอีหลี่ได้นี่ไม่ได้คิดตัวเลยนี่ <laughs> อ๋อหนักน้องพี่น้องอ๋อโอ้จะเมื่อยทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เขาก็มาหอดเทียมไปที่เรียบร้อยทุกคนฝนกระตกอีกได้ฮะเหาะยังยักยังยักอยู่หาก็มากับน้องสายเนาะกล้วยกับสองวีโอ้ยแห่สองเครือคนเมื่อยเข้าเมื่อยกันเนาะจังกินแล้วเนาะเมื่อยเลยเว้ยโคตรเมื่อยนะทุกคนว่ามันนี่น้อยเด้อบูปลาบูโด่งอีกเพิ่งเมื่อยเมื่อยเมื่อยถึงเมื่อยไปใส่บักหน้ามีบ่หาเบิ่งหาเก็บไว้แหละโอเคทุกคนเนาะ Let's go โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เขาก็เออเอาควายมาไปเรียบร้อยเนาะโอ้โคตรเมื่อยเด้อทุกคนโคตรเมื่อยเลยนะเขาก็จะเอาควายใส่กระสอบแล้วเขาก็จะจบคลิปแล้วเขามีแต่เสมอเลยเนาะทุกคนเนาะพอเอากระสอบมานะเบิ่ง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 มันสุกปลา สุขากบเห็นบ่ตะกอง เขาจะมีแต่เอากล้วยเขากระสอบแล้วก็แบบมา ที่จบคลิปเมื่อเลยเตรียมกระสอบมา เพราะว่าเฮาก่อนเฮาสิบ่ตัดออกเป็น เป็นนิดวีเพราะว่าเฮากะสิเฮ็ดแบบนั้นทุกคนเฮาสิหอย หอยตามเพื่อนนะสำหรับคนที่อยากกินหรือว่าอยากยังสามารถปิดกินได้นะทุกคนเนาะแบบง่ายๆเลย เอาเมื่อเป็นเครือเลย พอดีหรือว่ากระสอบเฮาวะ
บ่เต็ม
ฮะ ป้ามันออกอีกเลยนี่
ได้เลย ตัวอย่างกับ
สอบหนึ่ง ป้ามเหี่ยทุกคน เห็นว่าตะเกาะ ยังอีกอันหนึ่ง นั่งก็ โอเคทุกคนเอาใช่ว่าตอนนี้เราก็ใส่กล้วย ข้าวสอบไปเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเราก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนแปลว่าเราก็พาทุกคนมาเล่นสวนหรือว่ามา ตัดกล้วยเมื่อกินเนาะแปลว่า ขโมยตายานคนเขาหลักนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนเราก็จะขอจบเพียงแต่นี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ใครอยากเฮ็ดคลิปนั้นใดไปเล่นอยู่ใช่อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อเราจะไปเฮ็ดตามคอมเมนต์ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งจนจบบ๊ายบายทุกคนเจอกัน อี พี หน้า Let's go.